สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามบางขุนนนท์รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาตั้งแต่ 13:35 น.ถึง 14 น.โดยประมาณ วันนี้กระผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพผู้ทำรายการได้แก่บริษัทที่นอนสายทิพย์จำกัด โรงพิมพ์ธนาเพรสมูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรมและคุณภรณีไพบุญเลิศ อานิสงส์ของการสนับสนุนการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จัดสงเคราะห์อยู่ในธรรมทานนะครับมีอานิสงส์มากมายเหลือขนานับก็ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ท่านผู้ทำรายการทุกท่าน มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสนะครับซึ่งท่านเห็นประโยชน์ของการเรียนพระอภิธรรมจึงจัดให้มีการสอน พระอภิธรรมขึ้นภายในวัดศรีสุดารามแห่งนี้มาเป็นเวลา 15 ปีแล้ว โดยมีท่านอาจารย์ทวีสุขสมโพธเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธินะครับก็ต้องขออนุโมทนากับท่านทั้งสองด้วย <coughs> มูลนิธิมีหลักสูตร สอนพระอภิธรรมตั้งแต่ชั้นจุลตรีถึงมหาเอกแล้วก็วันอาทิตย์นะครับมีชั้นพระสูตร ในปีหน้านะครับวันเสาร์จะมีชั้นปกิณกะธรรมทั่วไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภพภูมิต่างๆเรื่องของกรรมและการให้ผลของกรรมในรูปแบบต่างๆนะครับโดยท่านอาจารย์กาตารีสิงห์นะครับก็ เรียนเชิญมาติดตามได้มูลนิธิ ใกล้ปิดเทอมแล้วนะครับจะเปิดเทอมอีกครั้งใน <coughs> วันเสาร์ที่ 14 มกราคมนะครับตรงกับวันเด็กนะครับดังนั้น 14-15 เรียนเชิญนะครับมาเรียนในวิชาที่ท่าน ประสงค์จะฟังนะครับมีทุกชั้นเรียนเลย ท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี 0867508338 นะครับ 0867508338 ท่านที่ไม่มีเวลาเรียนธรรมะนอกบ้านนะครับเรียนทาง ไปรษณีย์ก็ได้นะครับมูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรมมีการ เผยแผ่พระอภิธรรมทางไปรษณีย์มาเป็นเวลาประมาณ15ปีแล้วเช่นกันนะครับโดยมีท่านอาจารย์ดร.วิสิตชัยสุวรรณเป็นประธานนะครับเพียงท่าน แจ้งชื่อและที่อยู่ให้ชัดเจนนะครับแล้วก็โทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 44 99 484 นะครับ 02 44 99 484 แจ้งชื่อและที่อยู่ของท่านให้ชัดเจนทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารให้ท่านเรียนถึงบ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นอกจากนั้นท่านยังสามารถเรียนทาง YouTube ได้นะครับก็จะมีคลิป การบรรยายธรรมทั้งอภิธรรมทั้งเรื่องของมงคลสูตรมิลินทปัญหาแล้วก็ปกิณกะธรรมถามตอบปัญหามากมายเลยนะครับท่านก็พิมพ์ชื่อของกระผมนะครับเทพฤทธิ์สาธิตการมณีนะครับเทพฤทธิ์สาธิตการมณีนะครับก็จะมีคลิปต่างๆนะครับเลือกฟังได้ตามอัธยาศัยนะครับ เอาละครับวันนี้ขอคำนำเข้าสู่สาระธรรมเรื่องปริศนาธรรมไซอิ๋ว ต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเมื่อครั้งที่แล้วพระถังซัมจั๋ง ก็ได้แวะเข้าไปบ้านสีกา ท่านหนึ่งนะครับ ส่วนสีกาไม้ก็พูดจาประเภทเชิญชวน ให้พระถังซัมจั๋งมาเป็นคู่สมรสนะครับส่วนพระถังซัมจั๋งก็ พูดถึงคุณความดีของผู้มีกิจแห่งสมณะไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่สนใจเรื่องกามคุณอารมณ์ส่วนทำให้หญิงไม้ฟังแล้วไม่พอใจนะครับก็เลยพูดว่า หลวงจีนพูดจาไม่มีมารยาทถ้าข้าพเจ้าไม่เห็นว่าท่านมาแต่ไกลจะไล่ไปเสีย เอาละ ข้าพเจ้าอุตส่าห์มีมิตรไมตรีกับท่านแต่ท่านกลับพูดจา หยาบคายทำให้ข้าพเจ้าเจ็บใจแม้ตัวท่านจะรักษาศีลไม่ยอมสึก แต่ท่านก็มีศิษย์ตั้ง3 คน ข้าพเจ้าจะอนุญาต ให้สึกใครสักคนหนึ่ง ก็เรียกว่าสึกมาเป็นสามีนี่แหละนะครับ <coughs> ท่านไม่ควรเอาแต่ใจเพียงฝ่ายเดียวนะครับพระถังซัมจั๋งจึง พูดจาละมุนละม่อมนะครับเรียกถามเฮ่งเจียว่า หงอคงเจ้าอยู่ที่นี่กับหญิงผู้นี้ดีไหมเฮ่งเจียบอกโอ้ ตั้งแต่ข้าพเจ้าเป็นเด็กยังไม่เคยรู้จักเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงเลยนะครับ จากนั้นก็ถามเตโป้ยก่ายนะครับได้ยินเตโป้ยก่ายบอกว่าศิษย์พี่ไม่ควรพูดจานะครับเอาครับบอกว่าไม่มีประสบการณ์ในเรื่องผู้หญิงเลยนะครับ ให้เตโป้ยก่ายอยู่แทนแล้วกันเตโป้ยก่ายได้ยินก็บอกว่าศิษย์พี่ไม่ควรพูดจายัดเยียดให้ข้าพเจ้าเลยเนาะ พวกเราควรปรึกษาหาอุบายดีๆดีกว่านะครับ พระถังซัมจั๋งจึงว่าถ้าเฮ่งเจียกับโป้ยก่ายไม่ยอมก็ให้สัวเจ๋งอยู่กับหญิงนี้คนนี้ก็แล้วกันสัวเจ๋งก็บอกข้าพเจ้า รับคำสอนพระแม่กวนอิม บัดนี้สมาทานศีลไม่ดีแล้วที่ไหนละจะมามีความหลงรักในความมั่งมีของหญิงนี้ได้ข้าพเจ้าขอไปชมทวีปดีกว่านะครับหญิงไม้ถูกทุกคนปฏิเสธนะครับก็เลยลุกขึ้นเดินเข้าไป ในบ้านชั้นในแล้วก็ปิดประตู ทิ้งพวกนั้นทั้งหมดไว้ตรงนั้นแหละนะครับ เรียกว่าไม่มีใครออกมาหา น้ำร้อนน้ำชาให้เลย ส่วนเตโป้ยก่ายก็เร่าร้อนใจนะครับพูดว่าอาจารย์ช่างไม่เข้าการเลยเล่นพูดจาตัดทางซะอย่างนั้นนะครับแค่พูดจายกผ่อนผันเล็กๆน้อยๆเราก็น่าจะได้อิ่มสักมื้อจะได้นอนพักสักคืน รุ่งเช้า นะครับเราค่อยว่ากันใหม่เนาะนะท่านนะพูดตัดบทซะอย่างนี้ คืนนี้เราก็ไม่มีที่ของกินเราไม่มีที่นอนแล้วก็ต้องนอนหลับกันอยู่หน้าบ้านอย่างนี้ละสิ <coughs> ซัวเจ๋งก็บอกว่าศิษย์พี่รองท่านก็รับเป็นลูกเขยเขาไปสิ นะครับตือโป้ยก่ายบอกว่า เจ้าไม่ต้องมายัดเยียดหรอกปรึกษาหารือกันก่อนเฮงเจียได้ยินในนั้นจึงบอกว่า จะหารืออะไรกันเล่า เจ้าหมายให้อาจารย์ไปเป็นสามีเขา ตัวเจ้าก็จะได้เป็นลูกเขยเขาจัดงานเลี้ยงดื่มกินด้วยกันไม่ดีเหรอไปก็ตือโป้ยก่ายก็พูดว่าที่พี่ใหญ่พูดก็จริงนะ แต่ข้าเนี่ยเคยสละเพศฆราวาสแล้วจะยอมกลับไปเป็นเพศฆราวาสอีกก็กระไรอยู่ เมียก็เคยมีเมียก็สละไปแล้วจะกลับมามีเมียใหม่ก็เป็นสิ่งไม่สมควร นะครับซัวเจ๋งก็ถามว่าศิษย์พี่รองเคยมีเมียแล้วเหรอเฮงเจียจึงเล่าประวัติสมัยตือโป๊ยก่ายนะครับไปมีภรรยา สมัยโน้นเลยนะครับ ว่า โป๊ยก่ายเนี่ยนะครับเจ้าอดมานานคงคิดถึงชีวิตคฤหัสถ์พอมาเจอครอบครัวนี้อาจจะมีใจในเรื่องนี้ก็ได้นะ เจ้าเป็นลูกเขยบ้านนี้ก็แล้วกันนะ แต่เจ้าต้องคำนับข้าหลายๆครั้งหน่อยนะข้าจึงจะปล่อยเจ้าไปนะครับแต่โป๊ยก่ายก็เลยโต้ว่า ศิษย์พี่กล่าวเลอะเทอะ มีคำกล่าวของภิกษุ ว่าเป็นผี กล่าวว่าภิกษุเป็นผีหิวโหยหาสตรีใครบ้างไม่ต้องการเรื่องนี้ ตัวท่านทำเป็นอาย เอาเขามาล้อเล่นตอนนี้ ไม่มีน้ำร้อนน้ำชาจะให้พวกเราดื่มเลยฟืนไฟก็ไม่มีใครดูแลถึงคราวนี้เราต้องอดทนคืนนี้ทั้งคืนแหละ แต่ม้า ยังต้องให้อาจารย์ขี่เดินทางหากคืนนี้เราต้องอดอาหารพวกเราคงต้องโดนถลกหนังพวกท่านรออยู่นี่ก่อนข้าจะพาม้าไปกินหญ้าละกัน นะครับ และแล้วโป๊ยก่ายก็เดินมานะจูงม้าเดินออกไป เฮ่งเจียจึงว่าสัวเจ๋งเจ้าเฝ้ารออาจารย์ไว้ ข้าจะไปดูว่า เจ้านั่นน่ะจะไปไหน นะครับแล้วก็แปลงกายเป็นแมลงปอสีแดง บินไล่ตามโป๊ยก่ายไป โป๊ยก่ายจูงม้ามาถึงที่ที่มีหญ้า แต่ไม่ปล่อยม้ากลับจูงม้าเลยไปทางหลังบ้าน เห็นจิงม่ายอยู่กับลูกสาว3 คน อยู่ภายในสวนหลังบ้านนี่แหละ พอพวกนางเห็นโป๊ยก่ายลูกสาวทั้งสาม ก็เดินหลบเข้าประตูไป หญิงม่ายมายืน ด้านหน้าประตูแล้วถามว่าหลวงจีน้อยท่านจะไปไหนล่ะ ตือโป๊ยก่ายรีบปล่อยม้าแล้วพูดว่าข้าพระเจ้าจะพาม้ามากินหญ้า หญิงม่ายก็พูดว่าหลวงจีนจำจังช่างไม่มีน้ำใจซะเลย จะทนลำบากไปทางทิศตะวันตกให้ได้ไปทำไม ตือโป๊ยก่ายก็ตอบว่า อาจารย์เพราะว่าได้รับคำสั่งของฮ่องเต้จึงไม่กล้าขัดขืนไม่ยอมอยู่ที่นี่ เมื่อครู่ พวกนั้นก็จะยัดเยียดให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเกรงว่าท่านแม่จะติว่าข้าพเจ้าปากยาวหูใหญ่ หญิงม่ายนั้นก็ว่าข้าพเจ้าเอง ก็มีนับว่ามีตำหนิคือเป็นแม่ม่ายมาก่อน แต่เพียงแต่บ้านนี้ไม่มีใครเป็นหัวหน้าครอบครัว ถ้าชวนไว้ได้สักคนเดียวก็ยังดี เกรงแต่ว่าลูกสาวของข้าเนี่ยจะไม่ดีพอนะสิ เตยป้อยไก่ก็ว่า ขอท่านแม่จงบอกน้องๆว่าอย่าดูเพียงรูปกายภายนอกของอาจารย์ข้าพเจ้าเลย ถึงเขาจะหล่อเหลามีสติปัญญาแท้จริงแล้วเขาน่ะไม่ได้เรื่องเลย ส่วนข้าพเจ้า แม้จะดูรูปร่างหยาบ แต่ก็มีวิชาหลายอย่าง มีความขยันมีผลงานอยู่บ้าง นาสวนเป็นพันไร่ก็ไม่ต้องใช้วัวควายไถคราดคราดของข้าพเจ้าอันเดียวนี้แหละสามารถทำให้ปลูกพืชผักผลิตผลได้โดยทันที ถ้าฝนไม่ตกข้าพเจ้าก็เรียกฝนได้ถ้าไม่มีลมข้าพเจ้าก็เรียกลมได้ ถ้าตึกรำห้องหอคับแคบต่ำเตี้ยไปข้าพเจ้าก็ทำให้สูงใหญ่โตกว้างขวางได้ สามารถเจาะกระไดใช้รูท่อก่อบ่อน้ำให้ได้ทั้งหมดเลยแหละ หญิงนั้นก็ว่าถ้าเช่นนั้นท่านไปปรึกษาอาจารย์ท่าน ถ้าเขาไม่ขัดข้องข้าพเจ้านี่เนี่ยก็จะรับท่านไว้เป็นเขยกันละกัน โป้ยก่ายว่าไม่ต้องปรึกษาเขาไม่ใช่พ่อแม่ของข้าพเจ้า ย่อมสุดแต่ใจของข้าพเจ้าตัดสินใจเองได้นี่แหละ หญิงม่ายจึงว่าเอาละถ้าอย่างนั้น รอข้าพเจ้าบอกลูกสาวก่อนนะแล้วก็เข้าบ้านไปตือโป้ยก่าย จึงจูงม้ากลับมาหน้าบ้าน เฮ่งเจียกลับมาอยู่ข้างตัวพระถังซัมจั๋งพระถังซัมจั๋ง ถามโป้ยก่ายว่าให้ม้ากินหญ้าแล้วหรือโป้ยก่ายก็ตอบว่าไม่มีหญ้าดีๆที่จะปล่อยให้ม้ากินเลย เฮ่งเจียจึงว่า ไม่มีที่ไหน ไม่มีหญ้าที่ไหน หญ้านะมี แต่ที่เจ้าจูงม้าเดินเที่ยวไปนั่นน่ะ เจ้าน่ะไม่ได้ให้ม้ากินหญ้าสักหน่อย โป้ยก่ายรู้ทันนะครับรู้ว่าเฮ่งเจียเนี่ยคงรู้เรื่องที่ตัวเอง จะไปเป็นลูกเขยเขานะครับจึงทำขมวดคิ้วอยู่ ตอนนั้นหญิงม่ายก็พาลูกสาวเดินออกจากประตูชั้นในมานะคะให้มาคำนับคณะของพระถังซัมจั๋ง ลูกสาวทั้งสามก็พากันคำนับ ทั้งสามหน้าตารูปร่างสวยสดงดงามเหมือนนางเทพธิดาเลย พระถังสำจั๋งพนมมือก้มหัวเฮ่งเจียมองไปทางอื่นซัวเจ๋งหันหลังให้มีแต่โป๊ยก่ายนี่แหละแหม่จ้องไปในสาวๆทั้งสามอย่างตาเขม็งแล้วก็พูดเบาๆว่า รบกวนแม่เทพธิดามาแล้วเชิญท่านแม่ให้น้องทั้งสามกลับไปพักเถิด หญิงสาวทั้งสามจึงเดินกลับเข้าห้องไป หญิงไม้ก็พูดว่าท่านทั้งสี่ตกลง จะให้ท่านใดเป็นคู่กับบุตรีของข้าพเจ้า ซัวเจ๋งจึงพูดว่า พวกเราก็ได้พูดกันแล้วว่าให้คนแซ่ตื้อนี่แหละเป็นเขยของท่าน โป๊ยก่ายจึงว่าพี่น้องอย่าได้ยัดเยียดเรายังต้องปรึกษาหารือกันก่อน เฮ่งเจียจึงว่ายังต้องปรึกษาหารืออะไรกันเจ้าอยู่ที่หน้าประตูหลังบ้านก็ไปตกปากรับคำเขาแล้วไม่ใช่หรือ คำว่าท่านแม่ท่านก็เรียกแล้ว ให้อาจารย์เป็นเฒ่าแก่ฝ่ายชายก็แล้วกัน ส่วนเจ้าบ้านเป็นเฒ่าแก่ฝ่ายหญิง ข้าก็เป็นพยานซัวเจ๋งก็เป็นพ่อสื่อดูฤกษ์ยามให้นะครับหรือฤกษ์ยามไม่ต้องดูก็ได้เอาวันนี้แหละดีที่สุดแล้ว เจ้ามาไหว้อาจารย์แล้วก็ไปเป็นลูกเขยเขาก็แล้วกัน โป๊ยไก่ก็ว่าอย่ามายั่วข้านะใครจะทำเรื่องอย่างนั้นได้ล่ะเฮ่งเจียก็ว่าไอ้หมู ไม่ต้องมาปิดบังหรอก ปากก็เรียกเขาว่าแม่ทุกคำรีบรับปาก แล้วก็ให้พวกเราดื่มสุรามงคลกันเถอะ แล้วก็จับมือโป๊ยก่ายจูงไปให้หญิงแม่ไม้นะพูดว่าท่านจงนำบุตรเขยของท่านไปเถอะนะครับหญิงไม้ก็เรียกเด็กจัดโต๊ะเก้าอี้จัดอาหารเจแล้วก็จัดแจงที่พักด้านหลังให้นะครับส่วนพวกพระถังซัมจั๋งอีก3คนก็ได้มีโอกาสกินอาหารแล้วก็ได้พักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยส่วนแต่โป๊ยก่ายเดินตามหญิงเจ้าบ้านเข้าไปข้างใน ผ่านประตูชั้นแล้วชั้นเล่าหลายต่อหลายห้องโป๊ยก่ายก็ถามว่าท่านแม่เดินช้าหน่อยครับเจ้าไม่ชินทาง หญิงไม้ก็ว่า พวกนี้เป็นคลังเป็นโกดังเป็นห้องโม่ยังไม่ถึงห้องครัวเลย สักพักหนึ่งก็เดินไปถึงห้องโถง แม่ไม้ก็พูดว่าวันนี้เป็นวันมงคลแต่ค่อนข้างจะกระทันหัน ไม่ได้เชิญสินแสมาทำพิธีเข้าห้องหอ ไหว้ฟ้าไหว้ดิน8 ครั้งก็แล้วกันนะ โป๊ยไก่ก็ทำตามอย่างที่เขาต้องการและถามว่า ท่านแม่จะให้น้องคนไหนเป็นเมียข้าล่ะ หญิงไม้ก็ว่า ถ้าให้ลูกสาวคนใดคนหนึ่งแก่เจ้าอีก2 คนอาจจะน้อยใจก็ได้นะ โป๊ยไก่จึงถามว่า ท่านแม่ ก็ยกให้สมุดทั้งสามคนก็ได้จะได้ไม่คลางแคลงใจกัน หญิงม่ายก็กล่าวว่าเอาเจ้าคนเดียวจะเอาลูกสาวข้าทั้งสามคนเลยเหรอ ไม่ดีไม่ดีหรอก เราจะเอาผ้ามาปิดตาเจ้ากันละกันและให้สามคนเดินผ่านเจ้าคว้าคนไหนได้ก็ถือว่าคนนั้นเป็นเมียของเจ้านะ โป๊ยก่ายก็เอาผ้ามาผูกปิดตานะครับไล่จับไม่ได้คนเลยนะครับได้แต่ชนเสาบ้างชนผนังบ้าง หัวหูกระแทกกำแพงและบานประตูจนหน้าบวมไปหมดนะครับแล้วก็นั่งหอบหายใจอยู่ หญิงม่ายจึงแก้ผ้าผูกตาโป๊ยก่ายและกล่าวว่าพวกนางเป็นกุลสตรีจึงหลบหลีกไม่ให้ท่านจับตัวได้ โป๊ยก่ายก็กล่าวว่าอ้าว ถ้าแม่น้องทั้งสามไม่ยอมท่านก็รับข้าพเจ้าไว้ใช้ได้เหมือนกันนะ นะครับก็คือลูกไม่เอาแม่เอาเองก็ได้นี่นะครับหญิงม่ายก็พูดว่า ลูกเขยอะไรกันเนี่ยไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ แม้แต่แม่ยายก็จะเอา ลูกเราสามคนก็จะเอา จริงๆแล้วลูกเราทั้งสามคนเนี่ยพอมีฝีมือ ได้ถักเสื้อเอาไว้เดี๋ยวเราจะเอามาให้เลือก ถ้าเจ้าสวมเสื้อของคนไหนได้ ก็ยกคนนั้นให้เจ้าก็แล้วกันนะ ครับและแล้วนางก็เอาเสื้อมาให้ลองใส่ดู พอโป๊ยก่ายสวมเสื้อ นะครับเสื้อก็กลายเป็นเชือกมัดตัวไว้ทั้งมือทั้งเท้าโป๊ยก่ายล้มกลิ้งลงกับพื้นได้รับความเจ็บปวดจากนั้นหญิงม่ายก็หายตัวแวบไปเลยนะครับ ฝ่ายพวกพระถังซัมจั๋งอีกสามคนที่เหลืออยู่ข้างนอกพอรุ่งเช้าตื่นขึ้น ก็ไม่ได้เห็นบ้านเรือนห้องหอแล้วกลายเป็น ที่นอนอยู่ใต้ต้นสนใหญ่ เฮ่งเจียก็พูดว่าเอ๊ะในดงสนอยู่สุขสำราญ ไม่รู้ว่าเจ้าหมูนั่นถูกลงโทษอย่างไรบ้าง นะ และก็เล่าว่า ทั้งหญิงม่ายกับลูกสาวและบ้านเรือน ทั้งหลายนี้น่าจะเป็นพระโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งเนรมิตขึ้นมา เพียงแต่โป๊ยก่ายคงต้องเดือดร้อนแน่แล้วล่ะ ตอนนั้นเองนะครับก็เห็นแผ่นไม้มีอักษรแขวนอยู่กับต้นสนอักษรเขียนไว้ว่า ลีซานเล่ามู่คือเจ้าแม่ภูเขาหลี ไม่ใยดีเรื่องทางโลกแต่พระโพธิสัตว์ทะเลใต้นิมนต์ให้ลงจากเขา พระโพธิสัตว์สมันตรพัฒ มันชุศรี ช่วยแปลงร่างกายให้เป็นสาวงามในดงไม้ หลวงจีนมีธรรมหวังกำจัดกิเลสแต่โป้ยก่ายจิตดักดานด้วยกำหนัดตั้งแต่บัดนี้ ให้แก้ความผิดให้ตั้งจิตให้สงบหากเกียจคร้านทางข้างหน้าย่อมจะลำบากเป็นแน่ ทั้งสามก็น้อมคำนับแล้วก็ได้ยินเสียงโป๊ยไก่ร้องครวญครางมาจากดงไม้อาจารย์อาจารย์ข้าพเจ้าถูกจับมัดไว้ปวดแย่ๆอยู่แล้วศิษย์พี่ศิษย์น้องนะครับศิษย์พี่ศิษย์น้องข้างหน้าข้าพเจ้าไม่กล้าแล้วนะครับเฮ่งเจียก็ว่า พวกเราไปเถอะอย่าไปสนใจเจ้าโป๊ยไก่เลย ซัมจั๋งก็บอกว่าเจ้าหมูแม้จะโง่เขลาดื้อรั้นแต่เขาก็ซื่อสัตย์และมีแรงช่วยแบกสัมภาระได้ วันนี้พระโพธิสัตว์มาช่วยตักเตือนคาดว่าครั้งต่อไปตือโป๊ยไก่คงไม่กล้าทำอย่างนี้อีกแล้วล่ะ จากนั้นทั้งสามก็จูงมาผ่านเข้าดงไม้พบว่าตือโป๊ยไก่ถูกมัดอยู่ใต้ต้นไม้ เฮ่งเจียก็หัวเราะและพูดว่าเป็นไงล่ะเจ้าลูกเขยคนดี ป่านนี้ยังไม่ได้ขอบคุณพวกญาติยังไม่ได้แจ้งข่าวมงคลและมาอยู่ที่นี่ร้องเรียกให้คนแก้เชือกทำไมล่ะและแม่ยายกับเมียเจ้าล่ะไปไหนแล้วนะครับแต่โป๊ยไก่ก็เกิดความอับอายได้แต่กัดฟันเงียบอยู่ ซัวเจ๋งจึงเข้าไปแก้มัดให้ตือโป๊ยไก่โขกหัวคำนับพวกเขาไม่พูดจา มีคำสรุปไว้ตรงนี้ว่า รูปของสตรีดุจกระบี่เชือดเฉือนเกิดราคะต้องประสบภัยพิบัติอย่างแน่นอน หญิงประทินโฉมดุจปีศาจรากสดอันร้ายกาจ เพียงถือสมถะสันโดษ ไม่เพิ่มถุงหนังเปรียบว่าคนเราคือถุงหนังที่เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล จิตใจแน่วแน่ระมัดระวังอย่าพลั้งเผลอเสเพล โป๊ยไก่ กอบดินจุดธูปคำนับขอขมาพระโพธิสัตว์เฮ่งเจียก็เอาแผ่นไม้ไผ่ ให้ตือโป๊ยไก่อ่าน นะครับ โป๊ยไก่ก็กล่าวว่าข้าพเจ้าหน้ามืดตามัวไปชั่วขณะจำใครไม่ได้จากนี้ข้าพเจ้าจะไม่กล้าประพฤติอย่างนี้อีกแล้วล่ะ และทั้งหมดก็เดินทางกันต่อไป นะครับเนื้อความตอนนี้ยืดยาวเพียงสอนให้รู้ว่าถ้าหากศีล ย่อหย่อนลงไปก็เหมือนหมูนั่นแหละนะครับที่กินได้สารพัดกิเลสทั้งหลายย่อมกำเริบโดยเฉพาะตัวราคะนี่แหละ แต่พระกายจึงถูกลงโทษและถูกหยอกล้อเป็นที่ขบขันกันไป อย่างไรก็ตามมีเนื้อความที่หมายมีความหมายอันสละสลวยกล่าวถึงอานิสงส์ของเนกขัมมะก็คือความไม่ต้องการข้องเกี่ยวกับกามคุณอารมณ์ซึ่ง เป็นสิ่งที่ควรตระหนักแก่ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเทียบกับความสุขของคฤหัสถ์เป็นของที่ชาวบ้านนิยม คำว่าภิกษุโดยนัยหนึ่งแปลว่าผู้เห็นภัยในสังสารวัฏไม่ว่าคนนั้น จะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็ตามถ้าหากเป็นผู้เห็นภัยในวัฏฏะและคิดจะแสวงหาทางหลุดพ้นก็เรียกบุคคลนั้นว่าภิกษุได้นะครับ ในตอนต่อไปคณะเดินทางมาถึงภูเขาสูงต้นภูเขาลูกหนึ่ง มีต้นไม้รกครึ้มอากาศเย็นสบายมีสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่มากมาย ยอดเขามีเมฆล้อมมีรัศมีต่างๆพระถังซัมจั๋งพูดว่า ชรอยจะมาถึงวัดลุ่ยอิมก็คือ เสียงสายฟ้าแล้วกระมังวัดลุ่ยอิมแปลว่าเสียงสายฟ้านะครับ เฮ่งเจียก็บอกอะไรท่านอาจารย์ จะถึงเร็วอะไรปานนั้นที่เดินทางมานี้เป็นเพียงแค่1/10เห็นจะได้ โป๊ยก่ายจึงถามว่าถ้าอย่างนั้นจะต้องอีกกี่ปีจึงจะถึงล่ะเฮ่งเจียก็ว่า ถ้าพวกเจ้าทั้งสองไป ก็ต้องใช้เวลา10 วัน ถ้าข้าไป ยังไม่ทันตกถึงค่ำ ก็น่าจะไปถึงแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าเป็นอาจารย์ไปเองตั้งแต่เด็กจนแก่ ไปพันหนก็ยังไปไม่ถึงหรอกนะครับสัวเจ๋งก็ว่า และที่นี่เป็นสถานที่ของผู้วิเศษใดล่ะจึงมีรัศมีเช่นนี้ นะครับเป็นอย่างนั้นจริงนะครับภูเขาลูกนี้ชื่อว่าบ่วนซิ่วนะครับวันโซ่นี่แหละแปลว่าภูเขาอายุหมื่นวัฒนะ มีอารามชื่อว่าอู่จวงนะครับอู่จวงกวนแปลว่าอาราม5 หมู่บ้าน มีเซียนนักพรตชื่อว่าติ๋นหงวนจื้อนะครับภาษาจีนเรียกว่าติ่งงวงจื้อ นะครับ แปลว่าธาตุที่มีอยู่ตลอด ฉายาว่า หวี่ซื่อถงจินแปลว่าอยู่คู่โลกนะครับก็คือเกิดของวิเศษ ขึ้นสิ่งหนึ่งมีมาตั้งแต่ยังไม่แยกเป็นฟ้าเป็นดิน คือยาวิเศษ เช่าหุ่นต้นเช่าหุ่นตันแปลว่าหญ้าอายุวัฒนะซึ่งมีลักษณะนะครับเป็นยินเซียนกล้วยเป็นผลโสมรูปร่างเหมือนคน มีรูปร่างคล้ายกับคนเนี่ยนะครับต้องมีใช้เวลาประมาณ 3,000 ปีจึงจะออกดอกนะครับอีก 3,000 ปีจึงจะออกผล และอีก 3,000 ปีผลจึงจะสุกนะครับรวมๆแล้วก็ประมาณ 9,000 ปีขึ้นก็ร่วมหมื่นปีเลยแหละจึงจะบริบูรณ์ แต่ละครั้ง จะออกผลมาเพียง30ผลเท่านั้นนะครับดังนั้นในผลนั้นคล้ายๆกับทารก ที่เพิ่งออกจากครรภ์มารดาได้ไม่เกิน3วัน จากนั้น จึงออกแขนออกขางอกแขนงอกขาออกมาใครได้ดมกลิ่นแม้เพียงครั้งเดียวจะมีอายุยืนถึง360ปี ถ้าได้กินผลไม้นั้นเข้าไปสักผลหนึ่งอายุจะยืนยาวถึง 47,000 ปีเลย ดังนั้นในวันนั้นเซียนติ๋นหวนเดินทางไปฟังธรรมตามที่ได้รับเชิญจากหงวนซุยเทียนจุงนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสามเทพวิสุทธิ์ของลัทธิเต๋านั่นแหละ นะครับณวังล้างซิงเทียนหมีฟังธรรมบทที่ว่าด้วยผลไม้เต๋าครั้งปฐมจึงได้พาศิษย์48คนไปด้วยตอนนี้เหลืออยู่เพียง2คน นะครับที่เฝ้าอารามอยู่นะครับก็คือเชงฮองคนหนึ่งนะครับแล้วก็หมิงเยี่ยอีกคนหนึ่งซึ่ง เชงฮองนี้อายุ 1,320 ปีส่วนเม้งง้วยนะครับหรือหมิงเยี่ยเนี่ยอายุ 1,200 ปีนะครับ ก่อนที่ ทั้งเซียนติ๋นหงวนจะเดินทางได้สั่งว่าจะมีคนผ่านมาจากเมืองถัง เป็นคนคุ้นเคยกันอยู่ให้ศิษย์ทั้งสองเนี่ยรอต้อนรับแล้วก็เด็ดผลไม้ ให้เซียนนั่นแหละนะครับให้ฉันสองผล นะครับ เอาละเวลาก็หมดลงแล้วนะครับรายละเอียดติดตามรับฟังต่อกันได้ในครั้งหน้า นะครับท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี 086 750 8338 นะครับท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ